ครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชม FC แฟนช่องแฟนเพจนะครับท่านที่เข้ามารับชมทางช่อง YouTube บ่าวอีสานทิดแก่นนะครับหรือว่าทางเพจ Facebook บ่าวอีสานทิดแก่นนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับแอดมินเดินทางมานะครับ ที่วัดแห่งหนึ่งนะครับ ซึ่ง เพิ่นยังบ่ทันได้ให้เปิดเผยนะครับ ซึ่งมื้อนี้ได้ข่าวว่า จะมีนะครับ โยมนะครับที่เพิ่นมี เงินหมากค้อนะครับ เงินหมากค้อแอดมินเองก็ยังบ่เคยเห็นคือกันนะครับ เห็นแต่ผู้เฒ่าที่เพิ่นเอามามื้อนี้นะครับเนาะเพิ่นว่าจะเอา เงินหมากค้อ ในสมัยโบราณนี่เพิ่นก็ สอบถามเพิ่นแล้วเนาะเพิ่นบอกว่า จะเป็นเงินที่ใช้ได้คือเงินปัจจุบันนี้เนาะในสมัยนั้นนะครับ ซึ่งเป็นเงินโบราณที่หายากนะครับ ซึ่งมื้อนี้ ผู้เฒ่านะครับเพิ่นได้นำเอา เงินหมากค้อนะครับ เงินหมากค้อ มาทำพิธีเพื่อที่จะ ขอตัวเลขโชคลาภนะครับ ซึ่ง แอดมินจะเข้าไปถ่ายทำนะครับ เข้าไป เพิ่นบอกว่า บ่อนุญาตตอนที่เพิ่นทำพิธีนะครับ ขอตัวเลขแนวทางนะครับเพิ่นบ่อนุญาตแอดมินก็เลยต้องมารอนะครับ เขาจะรอนะครับ จะรอว่า เพิ่นทำพิธีเสร็จนะครับทำพิธีเสร็จจะได้ตัวเลขตัวไหนอย่างไรนะครับ จะ เป็นตัวเลขกี่ตัวทำพิธีแบบไหนนะครับ เพิ่นบ่ให้เข้าไปนะครับเพิ่นทำพิธีอยู่ด้านในนะครับแอดมินก็ต้องมานั่งรออยู่ข้างนอกนะครับ เดี๋ยว เพิ่นทำพิธีเสร็จนะครับ เพิ่นบอกว่าค่อยเข้าไปเบิ่งตัวเลขนะครับก็รอนะครับรอ ทำพิธียังบ่ฮู้ว่าจะใช้เวลา หน่อยเวลาหลายยังบ่ฮู้แต่ว่า เพิ่นบ่ให้เข้าไปเบิ่งนะครับ ตอนที่ หลวงปู่เฮ็ดพิธีนะครับ หลวงปู่บอกว่า ให้ รอก่อนได้ตัวเลขแล้วค่อยเข้ามาถ่ายนะครับก็บ่เป็นหยังนะครับ พี่น้องก็ แอดมินก็บ่เห็นพิธีกรรมว่าเพิ่นเฮ็ดแบบใดแน่เดี๋ยว หลังจากเสร็จพิธีแล้วแต่ที่แน่ๆตัวเลขเพิ่นให้นะครับให้ถ่ายเดี๋ยว หลังเสร็จพิธีเฮาจะเข้าไปถ่ายนะครับ จะเข้าไปเบิ่งตัวเลข ว่าเพิ่นให้แบบใดเฮ็ดแบบใดนะครับ เพิ่นบอกว่าเอาเงินบักค้อนะครับ มาทำ เพื่อขอตัวเลขนะครับ เพื่อ ขอตัวเลขแนวทางนะครับ เดี๋ยว ก็แอดจะตัดภาพไปเลยนะครับ ตัดภาพไปตอนที่เพิ่นทำพิธีเสร็จแล้ว ได้ตัวเลขตัวใดเดี๋ยวแอดจะถ่ายให้เบิ่งนะครับ เป็นครั้งแรกนะครับ ที่เพิ่นนำมานะครับ ผู้ที่นำมาเพิ่นก็บอกว่า เอามาทำเป็นครั้งแรกนะครับ เดี๋ยวตัดภาพไปเลยครับ ไปกันเลยครับ
คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
เราติดตามกันนะครับผม
เพิ่นว่าจั่งใดก็ครับ
รอติดตามตอนต่อไป
เอาอัน
เงินบักค้อนั่นคือ
เงิน
แต่แรกฉันก็บ่รู้ดอก แต่ว่าเฒ่าลูกพี่ผมนั่นเคยแล่นเลขนำกันแล้วก็แล่นหาของเก่านำกันนี่เลยไปบัดนี้ถามไปถามมาว่ามีอยู่นำฉันว่าซั่นล่ะพ่อใหญ่ว่าซั่นว่า
อืม
ก็เลยเอามา
อืม
แต่ก่อนหน้านี้ก็บ่เคยไปเฮ็ดดอก
เงินอันนี้ยังบ่เคยเอาไปเฮ็ดไส
บ่เคยนี่ล่ะครั้งแรก ในชีวิต บ่เคยไปไสเลย เออบ่เคยเอาไปเฮ็ดไสนี่ล่ะว่าอาจารย์อยู่ทางไทยสงฆ์ว่าเพิ่นว่าเออขึ้นชื่อลือนามว่าซั่นนี่ก็เลยนี่ล่ะเอามาเบิ่งมันสิเข้าของเพิ่นบ่แต่ว่าดีกันบ่ว่านี่เงินเข้าของเพิ่นก็ถือว่าเป็นบุญวาสนาของเรานะ
เป็นครั้งแรกเนาะ ครับ
มาขอโชคขอลาภนำเพิ่น <laughs> นั่นว่า
หาเป็นโชคหาเป็นโชคขึ้นมาเนาะ
เออ อีกหนึ่งก็เป็นแนวทางนำเพิ่นนะแนวทางของรัฐบาลแต่ว่าก็อยากแนะ
ครับเอาเดี๋ยวรอเบิ่งเนาะเพราะว่า
แม่นอยากลองเบิ่ง
เพิ่น ตอนทำพิธีเพิ่นบ่ให้
จ้ะ
เข้าไปถ่ายทำ
แม่นเพิ่นก็บอกอยู่ว่าพ่อใหญ่บ่ใหญ่
เอาเดี๋ยว ครับ
พวกทำพิธีว่าซั่นว่ามันสิเสียสมาธิแล้วว่า
ครับเดี๋ยวรอเบิ่งเพิ่นทำพิธีแล้วค่อยไปเบิ่งตัวเลขเนาะ
จ้ะ
เอาตัวเลขทีเดียวนะพ่อเนาะ
อ่ะครับถ้าเอาตัวเลขเลยเที่ยเดียว
จ้ะ ครับผมเอาสรุปทีเดียวเลยว่าต่อ
ครับ เพิ่นได้ตัวใดล่ะพ่อว่างั้นได้เบิ่งบ่
ผมบ่ได้เบิ่ง
บ่ได้เบิ่งอ๋อ
ผมว่าผมเข้าใกล้เพิ่นบ่ได้นะ
อ๋อเพิ่นบ่ให้เข้าไปคือกัน
แม่น
เพิ่นให้แต่เจ้าของเพิ่นเบิ่ง
ครับเพิ่นให้เจ้าของเพิ่นเบิ่ง เพราะว่าเจ้าของเงินนะเจ้าของเงินเพิ่นเบิ่ง โอ้ในระหว่างสองกษัตริย์ได้อยู่ว่าติมีอยู่
เพิ่นบอกว่าเห็น
ไป
ตัวใดเนาะบาดนี้
เนาะ
เอ๊ะ
แน่
มันพี่
เรียบร้อยนะครับ เห็น
เพิ่นเห็นตัวใดเพิ่นสิบอกบ่เนาะบาดนี้
อยู่คนละบ้านเนี่ย
โอ้
ฉันอยู่อย่างอื่นฉันอยู่พะยาป่าพะยา
โอ้ครับมานำเพิ่นซื่อๆครับเดี๋ยวรอถามเจ้าของเพิ่นเบิ่งเนาะถ้าเพิ่นบอกก็ได้เด้อพี่น้องถ้าเพิ่นบ่บอกก็บ่ได้
เออ
<laughs> เอา
แม่นครับเพิ่นบอก
มีเท่านั้นตัว
จ้า
ถ้าเพิ่นบ่บอกก็เอาตามสายตาที่เห็นแล้ว เบิ่งเอาเอง แต่ว่าเพิ่นได้ตัวใดนั่นเดี๋ยวรอถามเพิ่นแป๊บนึง แล้วเนาะ แล้วพาพี่น้องมาเบิ่งก่อน โอ้เป็นเลขใดเนาะบัดนี้เนาะ เป็นเลขใดเนาะ ตามสายตาแอดมินเด้อพี่น้อง เห็นเป็นเลข2กับเลข7ละถ้าบ่7ก็2พี่น้อง บ่7ก็2โอ้ เพิ่นน่าจะทำพิธี โดยเอาใส่เข้าไปในบาตรนี้เนาะครับแล้วก็ ทำพิธีเนาะ เป่า แล้วก็น้ำตาเทียนที่หยดลงไปเนาะครับเนาะน่าจะ แอดมินเบิ่งตรงนี้เห็นเป็น เพิ่นก็บ่บอกเนาะว่าตัวใด เอาให้ FC เบิ่งเอาเดี๋ยวแอดมินจะ ตามสายตาแอดมินแบบว่าเป็น7เนาะ7กับ2อ่ะ7กับ2แล้วก็ส่วนตัวน้อยๆจุดๆนี่ครับ แอดมินเห็นเป็น8กับ4เนาะ8กับ4อ่ะ เดี๋ยวถ้าไปถามผู้เพิ่นเอาเงินมาเฮ็ดเนาะ ว่าเพิ่นได้ตัวใดจั่งใดเดี๋ยวไปถามอีกเทื่อนึงครับพี่น้อง ถ้าให้แอดมินเบิ่งก็คือจะเบิ่งได้ส่ำนี้ครับ เบิ่งบ่ออกนะครับ แต่ตามสายตาก็น่าจะมี7มี2เอามี8มี4เดี๋ยวไปถามเพิ่นเบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะเอาพี่น้องเบิ่งเห็นตัวใดก็ลองวิเคราะห์เบิ่งนะครับ เอาพี่น้องออกมารอเพิ่นอยู่นี่ก่อน ถ้าถามเพิ่นว่าเพิ่นจะบอกบ่จะได้ตัวใดแต่ว่าถ้าเพิ่นบ่บอกพี่น้องก็บ่ได้เด้ออันนี้อยู่ที่เพิ่นเนาะ ส่วนแอดมินเองก็ไปส่องให้เบิ่งแล้วเพิ่นก็เห็นตัวเดียวกันนั่นแหละครับแต่ว่า เพิ่นสิว่าเห็นเป็นตัวใดเนาะผู้เจ้าของเงินเพิ่นเอา ก็สิรอถามเพิ่นอยู่นี่ล่ะเดี๋ยวเพิ่นออกมา สิถามเพิ่นเนาะ รอแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวตัดภาพไปเลยนะครับตอนเพิ่นออกมาสิไปถามเพิ่นจะบอกว่าได้ตัวใดจังใดบ่นะครับ ขอเบิ่งเงินทางหน่อยครับ โอ้เงินบักค้อ
ของมันบ่คอ
เงินบักค้อเงินบักค้อ
คือว่าบ่ขอเข้ากล้องเลยค่ะ
ครับได้
ฮะ
เดี๋ยว
อ๋อครับบ่เป็นหยังครับ
เอาผมเบิ่งนะแม่ก็ได้เอาให้แม่เปิด
แต่ว่าสิถามตัวเลขอยู่เด้ว่าได้ตัวใด
ขอดูนะครับเดี๋ยวครับเอา
บ่เคยเอาจักเทื่อเดะ
โอ้ใส่
เบิ่งในนี่เบิ่ง
เบิ่งครับ
ในนี่บ่ครับใส่ในมือไว้โอ้หนักตัวนี้ อ๋อ
เดี๋ยว
นี่บ่ครับเป็นตาแบบนี้บ่
เออตาสามตา
คือในบักค้อ
อ๋อในบ่คอ นี่บ่ครับเขาว่าเงินในบ่คอโอ้แบบนี้ลักษณะนี้เนาะ
แม่นคือในบ่พอ
ไปเบิ่งนำนี่
เงินในบ่คอพี่น้องเดี๋ยว
ให้บายเบิ่งนี่ของแท้เพิ่นว่าของแท้
ของแท้นะครับเนาะเงินในบ่คอ
เจ้าเว้าดู๋ๆในโทรศัพท์
เงินเก่าเงินเก่าโบราณ
เด้ เว้าดูติ
นะครับ
ข้อยเบิ่งตลอดมื้อใด5 ทุ่ม6 ทุ่มค่อยนอน
ได้ตัวใดละแม่
โอ้นี่เนาะเป็นจังซี่เนาะเอา
ข้อย
เบิ่งแค่ละกล้องเด้อพี่น้อง
แต่ว่าสี่นี่ชัดแท้แต่ว่าตัวหนึ่งข้อยว่ามันเป็นเจ็ดหรือเป็นหยังซั่นข้อยว่า
427
เงินมาเคาะ
ตัวใดครับเขียนให้ค่อยแหน่
บ่เจ้าเบิ่ง
ตัวเขียนให้ค่อยแหน่เขียนให้ค่อยแหน่
หึ
เขียนให้แหน่
เขียนให้เบิ่งนำแหน่เป็นหยังครับ เบิ่งหันแหน่ได้ตัวใดก็
บ่ฮู้แล้วว่าตัวใดบุ
ข้อยก็แต่ว่าสี่นี่คักแท้ล่ะ
4
สี่นี่คักแท้แต่ว่าตัวหนึ่งนั่นจักสิเป็นหยัง
4 น่ะชัด
จักข้อยว่าจักมันเป็นเจ็ด
ตัว
เอา
หรือมันสิเป็นอิหยังบ่เจ้าบ่ไปเบิ่งในอันแป้น้อยๆ
ใดแม่สรุป
47เบิ่งอยู่แต่ว่าอยากถามผู้เจ้าของเงินน่ะนะว่าเห็นตัวใด
เจ้าว่า47บ่
ผมก็ว่ามี7มี2 มี 4มี8
ผมเห็นนะ ตามที่ผมเห็นนะ
เออ
ผมจะเห็นผมตีเป็น 27ครับถ้าเห็น4ก็จะเป็น427จังซี่นะ
มันตีได้สามตัว เนาะ สีบักอย่างงามเลยสี
เนาะ
อัน
427
ข้อยตีได้สามตัวข้อย
เอามีตัวใดนะครับ
ตี 42 47 48
นะ ครับ
42 47 48 โอ้คือกันครับถ้ากระสันคือกันครับผม
เออตีได้
42 47 48
42 47 48เนาะพี่น้องเนาะเอาก็
427 เนาะ
เพิ่นก็บอกอยู่เนาะแต่ว่าสิให้เพิ่นเขียนให้เพิ่นเฝ้าเนาะ
จะได้เห็น
42 47 48เอาพี่น้องเดี๋ยวแอดมินก็บ่ได้เขียนให้เบิ่งขึ้นหน้าจอให้เบิ่งเอาเนาะ42 47 48นะครับเป็นครั้งแรกนะครับที่ แอดก็ ได้ยินแต่ผู้เฒ่าเพิ่นบอกว่าเงินบักค้อเงินบักค้อผมก็ได้เห็นเป็นครั้งแรกนะครับแล้วก็เพิ่นบอกว่า นี่ละ เอามาทำพิธีครั้งแรกคือกันนะครับก็เอาลองเอาไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งนะครับบ่แน่นะครับเพื่อเป็นโชคลาภให้กับพี่น้อง FC เนาะลองเอาไปเสี่ยงโชคเบิ่งนะครับ 24748 เห็นตัวเดียวกันกับแอดมิน ถ้าเป็นแอดมินตี แอดมินก็ตีตามนั้นนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ ก็ไว้พ้อกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชม ไว้พ้อกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ